สวัสดีท่านผู้ชมช่องวิถีคนสุรินทร์ครับ วันนี้เรามาเจอวัวฝูงใหญ่อีกแล้วเพื่อนตอนบ่าย3 โมงกว่าๆเนาะ นอนหลบแดดอยู่ในร่มเยอะเลยตอนนี้ เดินไปทางนู้นบางส่วนแล้วมันไปหาน้ำกินทางนู้นเพื่อน โอ้ ไม่รู้เดินมาจากไหนไปไกลเหมือนกันเพื่อนนี่มายังไม่หมดเนาะ มาแค่ครึ่งฝูงเพื่อนเลยครึ่งฝูงอีกอยู่ฝั่งนู้น ฝูงใหญ่เนาะมาได้ครึ่งฝูง <laughs> ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งอยู่ไกลฝั่งนู้นเดินมายังไม่ทันกันเนาะ โอ้อยู่อีกไกลเลยเพื่อนมองไปไม่เห็นหลายร้อยตัวเพื่อนแต่อยู่กระจายกันเต็มทุ่งนาอยู่ไกลเนาะเดินมาไม่ทันกันหรอกเต็มไปหมด นี่ส่วนที่มาถึงแล้วก็อยู่ตรงนี้เพื่อนนี่ อยู่ใกล้ๆเนาะ เริ่มมาถึงแล้วตรงนี้ ยังอยู่อีกเยอะเลยที่ยังมาไม่ถึง ฝูงที่รีบ ตัวที่รีบเดินมาถึงก่อนก็เหนื่อยก็เลยพักรอตรงนี้ก่อนรอเพื่อนๆมาครบก่อน แต่บางตัวก็เดินไปก่อนแล้วเพื่อน เร่งฝีเท้าเดินไปอย่างเร็วเลยทางนู้น บางตัวไม่รอเพื่อนเดินไปก่อนแล้วเดินไปเรื่อยๆ เรียกคนอื่นไปด้วยนี่แต่คนอื่นไม่ไปเหนื่อยนอนรอเพื่อนอยู่ตรงนี้ก่อน มองเห็นหรือเปล่าเนาะแดดแรงมากเลยเพื่อนวันนี้ มองเห็นหรือเปล่าเนาะ อากาศร้อนเพื่อนๆตอนวันที่19เนาะเย็นวันที่19เย็นแล้วนี่ บ่าย3 โมงกว่าๆแล้วถือว่าเย็นแล้วเพื่อนแต่ว่าอากาศร้อนอยู่ บรรยากาศฝูงวัวฝูงใหญ่เนาะเพื่อนหลบแดดอยู่ตรงต้นไม้ ตรงร่มไม้ตรงนี้ เรามาทันพอดีช่วง3 โมงกว่าปกติยังไม่มาเนาะ วันนี้เร่งฝีเท้าเดินมาจนถึงตรงนี้ แสดงว่าหิวน้ำมากเพื่อนอากาศร้อนเดินไปไกลไม่มีน้ำเนาะ กำลังเดินตามกันมาเรื่อยๆเพื่อนมารวมกันตรงนี้เนาะ ยังอีกไกลเลยอยู่เยอะเลยเพื่อนยังไม่ได้มาถึงเนาะกำลังเร่งเดินมาเรื่อยๆเนาะ โอ้ยังไกลอีกหลายตัวเลยยังอยู่อีกไกลเนาะ ต้องเดินลัด รอยไถนาที่ชาวบ้านไถตรงนู้นมองไปไกลๆเพื่อนวัวต้องเดินลัดมาโอ้กว่าจะข้ามมาได้เพื่อน ไถนาเป็นแผ่นๆอยู่วัวต้องเดินลัดมากว่าจะได้เพื่อน มาได้ครึ่งฝูงแล้วยังเหลืออีกครึ่งฝูงอีก โอ้สงสารวัวเหมือนกันเดินไกลเนาะ ตอนเช้านึกว่าจะไม่ร้อนมั้งเนาะ เขานึกว่าจะไม่ร้อนก็เห็นอากาศเย็นๆตอนเช้าลมแรงเนาะ ตอนกลางวันลมก็แรงเหมือนกันเพื่อนแต่แดดแรงสุดๆเลย เสียงลมก็ดังเพื่อน เสียงลมดังมากเลย เราก็ ถ่ายไปกลัวไม่เห็นเหมือนกันเนาะไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า แดดก็แรงเพื่อน ไม่รู้ว่าจะใช้ได้ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวไปถึงบ้านก่อนเดี๋ยวคอยดูว่าจะเห็นไหม ว่าจะให้เพื่อนๆชมได้หรือเปล่าเห็นหรือเปล่าเนาะ เป็นบรรยากาศกลางแจ้งเลยตรงนี้ร้อนมากเพื่อน เรายืนถ่าย กลางแดดร้อนๆเพื่อนเหงื่อแตกแล้วตอนนี้ เพราะว่าเรามาตอนเช้าเสียเที่ยวเลยไม่ได้คลิปเลยเนาะ เราก็เลยต้องรีบมาอีกรอบหนึ่งเรามาซื้อน้ำแต่บังเอิญเห็นวัวพอดี <laughs> ตื่นเต้นจนพูดไม่หยุดเลยรอบนี้ <laughs> บรรยากาศตอนบ่าย เรารีบถ่ายนิดนึงวันนี้เดี๋ยว ไม่มีคลิปเนาะไม่ได้คลิปเนาะเพื่อนมาตอนเช้าไม่ได้เลย ถ่ายไปแล้วไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าเนาะ กำลังเดินตามมาเรื่อยๆมาสมทบกันตรงนี้เรื่อยๆเพื่อน ฝูงใหญ่ยังเหลืออีกครึ่งฝูง ตอนนี้ยังมาไม่หมด ยังอยู่อีกไกลอีก เดินตามกันมาเรื่อยๆเดิน ผ่านรอยไถมาเรื่อยๆชาวบ้านไถนากั้นไว้ทางนู้น ประมาณหนึ่ง แปลงยาวๆเลยกั้นตรงนั้นหนูมองไปไกลๆหนู ฝูงวัวต้องเดินผ่านรอยไถมาก่อน เป็นแผ่นๆเลยรอยดินไถที่ไถแล้วเพื่อนวัวเดินยากมากเลย กว่าจะผ่านตรงนั้นมาได้ถึงตรงนี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเนาะเพื่อนร้อนก็ร้อนเนาะเหนื่อยก็เหนื่อย สงสารฝูงวัวเหมือนกันโอ้เห็นฟางแล้วหนูกินฟางแล้วใต้ต้นไม้ตรงนั้นใต้ร่มไม้หนู เห็นฟางก็กินฟางไปก่อนเนาะหญ้าไม่ค่อยมีเพื่อน ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าเนาะถ่ายไป เป็นบรรยากาศช่วงบ่ายๆเนาะบ่าย 3 โมงกว่าๆตอนนี้เกือบ4 โมงแล้วเพื่อน แดดยังร้อนเหมือนเดิมเนาะ โอ้สงสารฝูงวัวก็สงสาร ต้องเร่งฝีเท้าเดินมากว่าจะถึงตรงนี้เนาะ นี่ยังไม่ถึง สระน้ำอีกเพื่อน บางตัวก็เร่งฝีเท้าเดินไปไกลแล้ว <laughs> เกือบจะถึงสระแล้วก็มีเนาะ บางตัวก็รอเพื่อนอยู่แถวนี้ก่อน ส่วนมากก็รอเพื่อนอยู่ตรงนี้ก่อนเนาะ กินรอเพื่อนอยู่ตรงนี้ก่อนกินหญ้ารอเพื่อนอยู่ตรงนี้ก่อน รอฝูงก่อนเนาะยังมาไม่หมดยังเหลืออีกครึ่งฝูงอีก เพราะว่าไม่ใช่น้อยๆเนาะวัวเยอะเพื่อน โอ้ ตัวนั้นนอนอยู่เพื่อนสงสัยเหนื่อย เดินไกลเหนื่อยเนาะ เหนื่อยหรือเปล่าเนาะนอนพักอยู่ตรงนู้น ใต้ร่มไม้เนาะ ยังอีกไกลอีกเลยนี่ฝูงนั้นนะยังไม่มาไม่ถึงอีกครึ่งฝูงนะ โอ้ทำยังไงเนาะจะมาถึงตรงนี้ ยังอีกนานเลย คนที่เดินมาก่อนก็รอเพื่อนๆก่อนเด้อนี่รออยู่ตรงนี้ก่อน อดทนรอก่อน บอกแล้วว่าจะเดินไปไกลเดี๋ยวเดินกลับมากว่าจะถึงสระน้ำอีกกว่าจะได้กินน้ำอีก เราต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเพื่อนอากาศร้อน เครื่องก็ร้อนเนาะ เรามาเห็นพอดีก็เลย รีบ ถ่ายเอาไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจะไม่มีคลิปเนาะเพื่อน ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมตั้งแต่ต้นจนจบเนาะคลิปเนาะเพื่อน เราหวังว่าเพื่อนจะได้รับความบันเทิงในการรับชมคลิปของเราเนาะเป็นการเลี้ยงวัวแบบธรรมชาติเพื่อน ปล่อยให้กินหญ้าตามทุ่งนาเนาะช่วงหน้าแล้งเพื่อน แถวจังหวัดสุรินทร์เราเนาะแถวชนบท บ้านนอกเราเพื่อน